เรื่องไปที่หนึ่ง ที่หนึ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมานะครับมานำเสนอนะครับ เมื่อคุณเป็น Youpikker แล้วนะครับผม เมื่อคุณเป็น Youpikker แล้วนะครับ มันจะมีเกมหนึ่งให้คุณเล่นนะครับ ให้คุณเก็บเงินทุกวันนะครับ ฟรีนะครับผม เก็บทุกวันเลยนะครับผม เห็นไหมครับ เช็คอินรายวันนะครับผม เช็คอินรายวันคืออะไรนะครับผม เรากดเข้าไปดูก่อนนะครับผม Youpikker นะครับ ถ้าคุณเป็น Youpikker แล้วนะครับ นั่นหมายถึงว่า youpik นะครับ ก็คือห้างสรรพสินค้าที่อยู่ในมือของคุณนั่นเองนะครับ
ทีแรกเลย
เมื่อคุณเป็นเจ้าของร้านมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับ คุณมีหน้าที่คือขายของนะครับ คุณจะขายจริงจังก็ได้ หรือขายเล่นๆก็ได้นะครับ แต่ทีนี้เขาก็บอกว่า เฮ้ย ในเมื่อคุณเป็นเจ้าของร้านส่วนหนึ่งเป็นหุ้นส่วนแล้วว่าคุณก็ต้องเข้ามาในร้านทุกวันนะครับเขาก็เลยมีเช็คอินรายวันให้นะครับ เห็นไหมครับ ผมเพิ่งกดไปเมื่อกี้ผมได้มา1บาทนะครับ 1บาทนี้เอาไว้ทำอะไร ผมเอาไว้เป็นส่วนลดซื้อของนะครับผม
คนที่เรียนส้มตำ
ทีนี้เรามาดูนะครับผม 1 บาทนี้นะครับ มันจะมีอยู่ 7 วันนะครับผม ถ้าเราเข้าทุกวันนะครับ พรุ่งนี้เรามาเราก็จะได้เงิน 1 บาทเหมือนกันนะครับผม พรุ่งนี้เรามากดตรงนี้เราก็จะได้ 1 บาทนะครับผม
ที่ไปเรียน แหละคือเพราะว่าพี่ก็
เห็นไหมครับ เขาก็จะมีเกมอีกนะครับ ชวนเพื่อนเพื่อรับเงินสูงสุด 20 บาทนะครับผม เราก็ทำการกดชวนเลยนะครับผม เมื่อเรากดชวนแล้วนะครับผม เราอาจจะส่งเป็นเมสเสจให้เพื่อนก็ได้นะครับผม
เออ
ทีนี้ผมจะส่งให้ใครดีล่ะ เห็นไหม ผมก็มีเพื่อนอยู่บางส่วนนะครับ แป๊บหนึ่งผมส่งให้คุณนี่ดีกว่านะครับคุณต้นอ่อนทันตะวัน ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมส่งไปให้นะครับ อันนี้คือการส่งให้เพื่อนแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนรับนะครับ เราก็จะได้เงิน นะครับ ส่วนด้านล่างนี้นะครับผม ด้านล่างนี้ก็คือเป็นสินค้าสำหรับขายนั่นเองนะครับผม ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นสินค้าโปรเด็ดประจำวันเหมือนกันนะครับผม เราก็สามารถนำสินค้าพวกนี้นะครับ ไปขายต่อได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็สามารถ ซื้อสินค้าใช้เองได้ด้วยนะครับผม
เพราะว่าคนละอาทิตย์หนึ่งอะ พอ วันศุกร์ที่แล้วพี่